สวัสดีนะครับ ก็ พักเบรกทีมชาติรอบนี้เตะเสร็จกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อาจจะกลับมาเตะ ลีก กันแล้วนะครับ ก็ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีเตะ วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม แล้วก็มีไปเตะวันอังคารนะที่ 22 ตุลาคม 1 คู่นะครับ ก็ทั้งหมด 10 คู่เตะครบเลยนะครับของพรีเมียร์ลีกมาเริ่มที่ วันเสาร์เลย คู่แรกเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับตอน 6 โมงครึ่งนะครับของวันเสาร์คู่แรกเลย ผมว่าคู่นี้เนี่ย สเปอร์น่าจะเอาชนะได้นะก็ เตะในบ้านด้วยแล้วก็บอลลุงแอนเนาะก็รู้ๆกันอยู่บอลบุกอย่างเดียวนะครับ ผมว่าสเปอร์เอาชนะได้ แล้วก็คู่ที่2เบรนท์ฟอร์ดไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอน3 ทุ่มก็เตะที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนาะก็ สูสีนะเสมอแล้วกัน 1-1 แล้วก็คู่ที่3ของวันเสาร์เป็นไบรตันไปเยือนนิวคาสเซิลเล่นดีทั้งคู่ไบรตันนัดที่แล้วเอาชนะสเปอร์มานะครับนิวคาสเซิลเสมอแมนซิตี้ได้ก็ คู่นี้ก็ สูสีก็ 2-2 แล้วกันนะครับน่าเป็นบอลบุกทั้งคู่น่าจะยิงได้ทั้งคู่แล้วก็คู่ที่4ของวันเสาร์เป็นแอสตันวิลล่าไปเยือนฟอเรขออภัยไปเยือนฟูแล่มตอน3 ทุ่ม ดีทั้งคู่เหมือนกันแอสตันวิลล่าก็ดีฟูแล่ม ก็ดีนะครับแต่ว่าให้แอสตันวิลล่าชนะแล้วกันนะ2-1แล้วก็ คู่ที่5ของวันเสาร์นะครับเป็นเลสเตอร์ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันเซาท์แฮมป์ตันต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยนะครับ เลสเตอร์ดูดีกว่าแล้วก็เล่นมีแบบแผนมีระบบมากกว่านะผมว่า คู่นี้เลสเตอร์เฉือนเซาท์แฮมป์ตันไป1-0คู่ที่6ของวันเสาร์นะครับเอเวอร์ตันไปเยือนอิปสวิช เอเวอร์ตัน เริ่มฤดูกาลมาไม่ดีเลยนะครับก็อยู่ท้ายตารางนะครับแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะยังไม่ชนะใครเลยหรือเปล่านะส่วนอิปสวิชเนี่ย มาดีมากนะ เจอทีมใหญ่ขึ้นนำก่อนลิเวอร์พูลไม่แน่ใจขึ้นนำก่อนแต่แมนซิตี้ขึ้นนำแมนซิตี้ก่อนนะก็ ถือว่าเป็นบอลสนุกบอลบุก ก็ให้คู่นี้ก็แต่ว่าเอเวอร์ตันก็ดูถูกไม่ได้นะเสมอแล้วกัน1-1คู่สุดท้ายของวันเสาร์นะครับ อาร์เซนอลไปเยือนบอร์นมัธก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะตอน 5 ทุ่มครึ่งคู่นี้ อาร์เซนอลชนะ2-1 แล้วก็คู่วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์มีเตะ 2 คู่นะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันตอน 2 ทุ่มของวันอาทิตย์นะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรพลิก นะ ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 2-0 แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ในของวันอาทิตย์ตอน 4 ทุ่มครึ่งนะเชลซีไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ เตะในบ้านลิเวอร์พูลนะ ขอลิเวอร์พูลเฉือนแล้วกัน 3 แต้มนี้สำคัญมากเพื่อเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลชนะ 2-1 แล้วกัน ขอชนะแล้วกันนะครับลิเวอร์พูล จ่าฝูง คู่สุดท้ายไปเตะวันอังคารที่ 22 เลยนะคริสตัลพาเลซกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ ต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซไม่ดีนะครับ ตอนออก เปิดฤดูกาลมาเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์อีก ชนะลิเวอร์พูลได้ แล้วก็ เขาดีกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยดีกว่าคริสตัลพาเลซนะครับ เปิดฤดูกาลมาก็เตะในบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยผมว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยชนะ 2-1 ก็จบแล้วนะครับพรีเมียร์ลีก อาทิตย์นี้ก็หลังจากเบรกทีมชาติมาก็ ขอให้ลิเวอร์พูลชนะเชลซีให้ได้นะครับ ขออนุญาตแฟนเชลซีด้วยก็ขออนุญาตเป็นจ่าฝูงต่อนะครับ โอเค ไป